เอาละค่ะ เป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารเราจะมาพูดคุยกับคุณภูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปูเป้
อ้าวแหมวันนี้นะคะ เรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีบ้าง มีมากมีน้อยหรือบางคนไม่มีเลย ก็คือเรื่องของสติค่ะ
ใช่แล้วครับคือจริงๆเรื่องสติเนี่ยผมกะว่าจะเอาไว้พูดพร้อมกับเรื่องสมาธินะคุณปูเป้นะแต่ว่า
ค่ะ
มีพอดีแฟนคลับเขาถามเข้ามาเรื่องสติพอดีเลยเขาถามว่าถ้าเกิดไปสอบนะครับในห้องสอบเงี้ยแล้วอยากที่จะทำข้อสอบแล้วก็ทำแล้วมีไหวพริบปฏิภาณหรือว่าเวลามีเหตุการณ์มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยฮะแล้วเขาอยากที่จะสามารถที่จะตัดสินใจหรือว่ารู้ตัวว่าสิ่งใดที่จะถูกต้องที่จะทำเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จะพัฒนาตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ
อืม
ผมอ่านแล้วผมก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนี้ต้องฝึกสติแน่นอน
ค่ะ
นะกรณีก็เลยจะมาตอบคำถามของแฟนคลับคนนี้นะฮะ
ค่ะ
ว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดบอกว่าฝึกสติเราจะต้องฝึกอย่างไร
อืม
ก็เลยจะมาครอบคลุมเรื่องสติทั้งหมดเลยว่านอกจากฝึกอย่างไรแล้วเนี่ยสติเนี่ยมันสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไรบ้าง
อืม
ต้องถามคุณเป้ก่อนว่าคุณเป้ว่าสติเนี่ยสำคัญขนาดไหนครับ
อ้าวแน่นอนคือสติความหมายสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ว่าสติมันคือ การที่จะต้องอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
มีความคิดประมวลผลอะไรได้อย่างรวดเร็วไม่ใช่แบบว่าเตลิดตกใจกรี๊ดกร๊าดตื่นเต้น
อืมใช่แล้วครับจริงๆแล้วที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยถูกต้องเลย
อืม
ก็คือว่าเวลาเอาง่ายๆนะฮะสติเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นเบรกของสมอง
ค่ะ
คือสมมุติว่าเวลาที่เราไม่มีสติก็คือเวลาที่เราเมา
อืม
สังเกตดีๆ
ค่ะ
สมมุติว่าคนธรรมดาเนี่ยนะฮะที่ปกติเขาใช้ชีวิตแล้วก็เขาไม่ได้สุงสิงกับใครหรือว่าเขาไม่ได้อยากที่จะไปมีเรื่องกับใคร
ค่ะ
พอเขากินเหล้าเมายาไปนะฮะแอลกอฮอล์เข้าคอเข้าปากไปเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมีคนมาเหยียบเท้าแทนที่จะสติจะมายับยั้งเขาบอกว่าเฮ้ยก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะเอ้ยเราห่วงชีวิตตัวเองดีกว่าเราออกมาสนุกสนานท่องเที่ยวนะครับพ่อแม่บ้านเราก็มีคนรักเราเยอะเราอย่าไปมีเรื่องกับคนอื่น
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวนี้มันจะหายไปหมดเลยฮะ
ค่ะ
สติเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวที่ดึงเรากลับมาอยู่กับความจริง
อืม
ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับอย่างเช่นหรือว่าไม่ใช่แค่สิ่งที่ดีที่สุดแต่ทางเลือกที่ดีที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับดูตัวอย่างที่ผมยกไว้เมื่อกี้อย่างเช่นพอมีคนมาเหยียบเท้าเราปุ๊บนะเวลาเรามีสติเราก็จะแบบโอเคไม่เป็นไร
อืมอืม อืม
ขอโทษคนนั้นเขาไม่ขอโทษเขาอาจจะมองไม่เห็นไม่เป็นไรเราก็ยกโทษให้เขาแล้วเราก็สนุกสนานต่อไปมีความสุขกับบ้านดีดานอนหลับสบายแต่ถ้าเราไม่มีสตินะครับแอลกอฮอล์เข้าปากไปแล้ว10แก้ว
อืม ค่ะ อืม
สติเราหายไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับทุกคนที่เคยทุกคนอาจจะเคยมึนมาก่อนก็จะรู้ว่ามันจะคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคุณปูเป้ต้องถามก่อนเวลาคุณปูเป้แบบสมมุติว่าเมามากผิดปกติเนี่ยมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อืม ค่ะ ไม่เคยถึงขนาดนั้นเพราะว่าเป็นเด็กดีศรีสยามแต่อาจจะมีช่วงหนึ่งที่อาจจะหลุดเขาเรียกว่ากลุ่มหรือทิปซี่นะคะก็จะรู้สึกยิ้มเป็นคนแบบ
<laughs> กรึม
happy drunk คือเราจะยิ้มให้กับทุกคนปกติเราจะแบบมีความ แบบว่าผู้หญิงอะนะเราจะไปยิ้มให้ผู้ชายก่อนไม่ได้แต่เมื่อกลุ่มปุ๊บ ผู้ชายน่ารักเดินมาเราก็จะยิ้มแล้วเราก็จะสบตาจ้องจ้องฉันเดี๋ยวนี้ยิ้มกลับเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs>
ก็จะไปทำดอกนั้น
แต่อันนี้ถือว่าเมาดีนะฮะ
ก็เหมือนกับจะทำอะไรในสิ่งที่เราปกติอาจจะไม่ทำ
เมาดี ถูกต้องครับ
อืม
นะคือนอกจากที่เราจะไม่ทำแล้วเนี่ยคือเราจะยับยั้งไว้อย่างของกรณีของคุณปูเป้เนี่ยปกติถามว่าอยากจริงๆแล้วอยากยิ้มแล้วมองคนเนี้ยหล่อไหมก็จริงมองว่าหล่ออยากยิ้มแต่เรายับยั้งชั่งใจไว้
อืม ค่ะ อืมค่ะอืม อ่า
ถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยอันนี้เป็นเมาแบบดีใช่ไหมขาดสติแบบโอเคแต่ทีนี้เนี่ยคนธรรมดาที่เขาขาดสติ
อืม อืม
ถ้าเขาขาดแบบไม่ดีก็คือแทนที่ปกติเนี่ยเขาแบบเฮ้ยอยากยิงไอ้นี่วะ
ค่ะ อืม
หรือเอ้ยเนี่ยยังข่าวเพิ่งจะมีข่าวนะครับข่มขืนบนรถไฟแล้วก็ข่มขืนคุณยายเร็วๆเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่สติน้อย
อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือเขาค้นพบว่าคนที่ติดคุกทุกคนเนี่ยมีเบรกในสมองที่ทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ โอ้
เบรกในสมองคือสตินั่นเอง
ค่ะ
คนเหล่านี้เนี่ยแทนที่เขาจะโอ้โหคนนี้สวยจังเลยโอ้คนนี้น่ารักจังเลยโอ้ยอยากที่จะระบายออกทางเพศหรืออยากที่จะปล้นจังเลย
อ่า ค่ะ
ปกติก็จะไม่ทำ
อืม
แต่ก็เหมือนกับที่คุณปูเป้เล่าเมื่อกี้ก็คือว่าพอเราเมาหรือขาดสติปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเบรกเหล่านี้ไม่ทำงาน
อืม ค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอยากทำนี้จังเลยทำเลย
อืม
นะครับเหมือนกับสัตว์นั่นเอง
ค่ะ
จึงเทียบได้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์ต่างจากสัตว์มากที่สุดตรงสตินั่นเองจะสังเกตว่าสัตว์สมมุติว่ามันเดินเดินอยู่ในหน้าสมมติช่อง9อสมทนะครับ
อ้อ อา
เดินเดินกันอยู่แล้วมันอยากที่จะมีเพศสัมพันธ์
มันก็ทำเลย
มัน ตรงนั้นเลยนะครับจัดเลยหรือมันอยากกัดกันทั้งที่ไอ้นี่เป็นแม่มันมันก็กัดเลย
อืม ค่ะ อืม
มนุษย์เท่านั้นที่มีสติซึ่งก็คือเบรกมายับยั้งว่าเฮ้ยนี่แม่เรานะ
อืม อืม
เฮ้ยนี่มันสถานที่สาธารณะนะ
อืม
เฮ้ยเรามีชีวิตที่ดีมีอนาคตนะอย่าทำนะ
ค่ะ อา
นี่แหละครับคือความสำคัญของสติ
อืมพอเรารู้เขาเรียกว่าพื้นฐานของสติแล้วแล้วเมื่อกี้บอกว่าเบรกของสมอง อย่างงั้นแสดงว่าสติเราจะหาได้ในสมองหรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ